สวัสดีครับทุกคนและนี่เป็นเวลาเก้าโมงเอียงๆนะครับ เอ่อ ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย เย้เย้เย้ สวัสดีฮะทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาไลฟ์เนื่องด้วยว่าเออเอียงๆนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ มันไม่ใช่เก้าโมงตรงเป๊ะนะครับก็เป็นเก้าโมงเอียงๆแต่ว่า ทีนี้ก็คือ เอ่อ มันจะเป็นวันที่ เรา จะกดบัตรแล้ว คิดถึงทุกคนด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เอ่อพอดีแอบแวบมาจากการทำงานนิดหน่อยก็เลย มาได้ช่วงเวลาสั้นๆนะครับผม เอ่อ ถือว่าเป็นการไลฟ์ปลุกด้วยนะครับ เพราะว่า สิบโมง สิบโมงนี้นะ อีกประมาณ ห้าสิบหก นาทีเราก็จะไป เอ่อกดบัตรกัน อันดับแรกก็ซินเจียยูอีขออังเปาอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค คืออันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมามาขออธิบายสั้นๆก่อน เพราะว่าไอตัว benefit อย่างเงี้ยที่ที่ออกมาเดี๋ยวจะได้อธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็งานมันเป็นประเภทไหนหรือว่าประมาณไหนบ้าง ทีนี้ ทีนี้นะครับ คือ benefit เนี่ย คือตอนนั้นน่ะที่ออกมาก็คือมันจะมีแบบพวกถ่ายรูป แล้วก็มีโปสเตอร์ โปสเตอร์ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่เห็นแล้วนะครับ กับอีกอันนึง เป็น special poster นะ ก็เป็นอีกอันนึงเลยนะครับ ที่น่ารักมาก แต่ว่าเรายังไม่ได้ปล่อยเนาะ เรายังเราเรายังไม่ได้ปล่อยออกมาครับผม ก็เดี๋ยวเราจะปริ้นแล้วก็เอาไปแจกให้กับ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่มาในงานวันนั้น แล้วก็มีรูปซึ่งมันเป็นรูปเซตใหม่ด้วยแหละ เซตที่เซตที่เราเห็นในในโปสเตอร์หลักนะครับผม แล้วก็ photobook เดี๋ยวอธิบายเรื่อง photobook ก่อน คือ photobook เนี่ยสามเล่มเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครเคยจำได้ คือมันเป็นสามเล่มตั้งแต่ตอนที่ผมไปถ่ายที่เกาหลีญี่ปุ่น แล้วก็ที่ไทยแบบสามอันใหญ่ๆ แล้วก็มีเล่มเล็กอีกอันนึง อาจจะผมเดาว่าทุกคนน่าจะน่าจะเคยมีกันแล้ว แล้วก็ บางคนก็อาจจะไม่มีแต่ว่ารอบนี้เราก็เลยเอามาเป็นเซตให้ เพราะว่าเผื่อจะได้แบบเป็น collect ได้นะครับผมเผื่อบางอันที่บางคนที่มีไปแล้ว แล้วของมันเก่าไปแล้วหรือว่าอะไรแล้วอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้น อันนี้ในส่วนของ benefit นะครับ มีแค่นี้เลย แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในงาน เราจะ spoil ก่อนไหม ฟู้ดทง food truck หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนก็บอกไปว่าอยากได้จังเลยนู่นนี่นั่นจังเลยอะไรเงี้ยเอ่อก็มีให้แล้วนะครับ <laughs> คือ คือเป็นเพราะว่าแฟนคลับผมเองแหละครับ อ๋อใช่คือสามสามเล่มนั้นเลยหมายถึงว่าคือมันจะค่อนข้างจะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าใครมาก็ลองคำนวณดีๆนะครับว่าจะแบกกลับกันยังไงเพราะว่าสามเล่มมันก็ เอ่อหนักพอสมควรโอเคงานจัดที่โรงแรมสุโขทัยนะครับไม่ใช่จังหวัดสุโขทัยนะฮะโรงแรมสุโขทัยแถวๆสาทร ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมก็มีรถเอ่อ เอ็ม อาร์ ที ที่ไปถึงได้ เอ่อทีนี้ โอเคอาหารการกินพร้อมการแสดงโชว์พร้อมแสงสีเสียงพร้อมทุกอย่างก็มีพร้อมให้พวกเธอไปหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมที่จะมาเล่นกันนะในแบบก่อนวันงานเพราะว่า เราจะ spoil งานขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆเราก็ spoil งานได้แหละ มีถุงแจกไหมฮั่นแน่ ไอ้หนู จะเอาหมดเลยใช่ไหมฮะเนี่ยทั้ง photobook แถมเอากระเป๋ากลับไปด้วยเหรอครับคือไม่คิดว่าจะเอาเตรียมกระโปรงกระเป๋ามาเองเลยหรือว่ายังไง ในส่วนของบัตรนั้นก็ ไปกดกันเอานะครับ ไม่ต้องถามความพร้อมของผมนะครับเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติแน่นอนครับผมแต่ว่ามันจะเป็นโชว์ที่น่ารักมากๆทีนี้ ผมมีอีกอันนึงที่อยากจะฝากไว้นะครับที่นอกจากโอเคงานเรารู้ละวันที่เท่าไหร่เปิดบัตรวันนี้แล้วก็ benefit เป็นอย่างนี้มีอาคงอาหารพร้อมที่จะให้ทุกคนกินนะฮะแล้วก็ มันจะมีเกมที่อยากจะ ที่อยากจะให้ ทุกคนมาเล่นกันครับเพราะว่า spoil ได้เลยเหรอ spoil เลยก็ได้ คือจะมี คือโอเค ก่อนก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ยครับเดี๋ยวใน Facebook ของเราเนี่ยก็จะเปิดสำหรับคนที่คนที่มาเล่นกิจกรรมก็คือมาร้องพงร้องเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนได้ส่งคลิปร้องเพลงแต่ว่ารายละเอียดอ่ะเดี๋ยวไปติดตามใน Facebook อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า มันจะมีผู้โชคดีครับ ที่ขึ้นมาร้องเพลงกันบนเวทีฮะ ซึ่งเราเปิดแค่นี้เลยเพราะว่าโชว์เราอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราบอกแค่นี้ก่อน มันคือโชว์โชว์นี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้มันดู อบอุ่นมากๆแล้วก็ใกล้ชิดมากๆแล้วก็อยากให้แบบเหมือนเราได้เล่นกันในทุกๆคนทุกๆคนทุกๆคนเท่านี้เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรที่แบบดีๆที่ออกมาใน Facebook ก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับเพราะว่าในวันงานเนี่ยเราจะได้ไปร่วมเล่นกันบนเวที มีคนบอกว่าถ้ากดบัตรได้จะไปวิ่งห้าโล ถ้ากดได้วันนี้ก็ไปวิ่งวันนี้เลยนะฮะ วันนี้ฟ้าครึ้มอยู่ หรือวันนี้ผมอยู่ โอเคครับเอ่อแล้วก็อันนี้ที่แจ้งไปตอนแรกก็คือว่าเอ่อ บัตรทั้งหมดหมายถึงว่า รายได้จากการจำหน่ายบัตรเนี่ยครับคือเราก็จะเอาไปมอบให้กับมูลนิธิการกุศลซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มๆแก๊งๆเรากับพวกเธอเนี่ยคือเราก็เราก็ ทำการทำงานการกุศลปีละครั้งกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันแต่ว่าในเรื่องของสถานที่ที่จะ นำไปบริจาคหรือว่านำไปให้อะไรเงี้ยครับก็อันนี้กำลังเลือกกันอยู่อยู่ในขั้นตอนเลือกเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องราวมีประมาณนั้นโอเคอ๋อคืออย่างนี้คือบอกไปว่าเราจะเอ่อเอารายได้เนี่ยคือมอบมอบมอบให้สักที่หนึ่งใช่ไหมอันนี้เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะเพราะว่าสปอนเซอร์เป็นคนจัดงานนี้เพื่อให้เราได้มาเจอกันนะครับ หลักๆก็สปอนเซอร์ตอนนี้เราก็มีโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียตบมือครับผมอืมแล้วก็มี Q Press นะครับแล้วก็ Nestle Pure Life นะครับแล้วก็มีทาง เจ้าสัว ขอบพระคุณมากๆนะครับสปอนเซอร์หลักผู้ใจดีนะครับที่ออกเงินค่าจัดงานแล้วก็เราเอาบัตรทั้งหมดที่เราซื้อกันมาเนี่ยเราก็นำไปนำไป อ มอบให้กับสถานที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งที่หลัง ก็หวังว่าทุกคนนะครับ จะไปสนุกสนานกันในงานวันนั้นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ กดบัตรทันนะครับ เรื่องของการเพิ่มรอบแล้วก็ เรื่องของการเพิ่มที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันค่อนข้างเต็มแล้วจริงๆหมายถึงว่าสถานที่ที่เราที่เราเลือกมาเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะแล้วก็ ขอให้ทุกคนได้มาเจอกันนะครับในวันที่สามมีนาคมนี้ แล้วเจอกันนะ วันนี้มาแค่นี้แหละเพราะว่าตอนนี้ทำงานอยู่นะครับคือทำงานอยู่แล้วเมื่อกี้เขาก็มาตามเราด้วยเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปทำงานก่อน เดี๋ยวผมรอดูนะแล้วถ้าเกิดว่าใครกดได้แล้วแต่ก็มาเม้าท์มอยกันนะครับ บ๊ายบาย